น้องนั่งด้านหน้า
โอเค
หันหน้าไปด้านนู้นนะคะ
หันหน้าไปทางพุ้น
อย่าไป
อย่าเขายังไม่ได้ไป โอ๊ย
อย่าอย่าอย่า
บ๊ายบาย
กลับมันไปไกลอ่ะ
กลับกลับ มาทางนี้ทางนี้เออมาไปพูดไปพูด แต่ก็สนุกดีนะ
เจ้า ตึงตึงงัดจะตึงตึงวะตึงตึงงัดจะตึงตึง จากกันวันออกพรรษาถึงแม้มันตาน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอ้ายทั้งปี คอยละคอยอ้ายทั้งปีใส่ว่าฮักน้องคนดีเป็นยังบ่มีเจ้า มา
โอ้กินยัง โอ้กินงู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 บ่บ่าวตีน้ำผู้ใดนะเออธิดา สบายดี น้องธิดาลาว
ทำไมคะ
สบายดีจ้า
มันทอนลงไปซื้อน้ำแข็งสิ
เอาคนนะข่าวของเครื่องไซเต็มเลยนะคนสิย้ายเฮือนบ่เนาะ
แม่พึ่งคะ
ว่าธิดาสิย้ายเฮือนวะ
ขอกินนี้ได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ
ย้ายไปไส
ไปกินหมูกระทะค่ะ
ย้ายไปไส อุ้ยฟ้าห้องเลยว่ะ คืออยู่บ่ส้มคืออยู่บ่ เอออันนี้ได้กระตือรือร้นกระหมูได้ไหน
ไปได้ไหมคะ
เอาทุกคนทักทายสบายดียามแรงทุกคน ตอนนี้กำลังเตรียมข้าวของไปปิกนิก นี่ริมน้ำแล้วกับพายเรือคายักอีบ่
ค่ะ
พายเป็นอีบ่
ไม่เป็นค่ะ
เอาทาเบิ้งทาเบิ้งทรงคืออยู่บ่เนี่ยฮะ วันหนาป้ากินก่อนหมูเลย กินมักดองมักส้มทุกคน นี่
อืม
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้หนูอยากมากๆเลยค่ะแต่ไปทางไหนก็ไม่เห็น
อ่า แม่พึ่งนะ ต้องเรียกแม่พึ่งนะจ๊ะบัดนี้
แก่ขึ้นมาทันทีเลย
เอา เรียกเรียกคือเก่าแล้วเนาะเนาะ
เอิ้นเอื้อยนี่ล่ะ
เลยพึ่ง
ไม่ได้นะคะแม่พึ่งต้องเรียกแม่พึ่งค่ะ
อืม
ทางนี้ห้องแม่พึ่งได้
เราจะของผู้น้อยเนาะ
อืม
ไม่ได้นะคะแม่พึ่งต้องผิดมันจะผิดใครอ้อต้องเรียก
ผิดใครโอเหรอ
เออบ่ผิดค่ะบ่ผิดค่ะ
เออห้องยังไงกันเลยเนาะ
เออ
คือก็พาเขาเคารพ ห้องพี่พึ่งคือเก่าหั่นแหละ อ้าววันนี้จะพากันไปปิกนิกจ้านี่อาจารย์ภูอยู่ทางในทุกคนนี่อาจารย์ภูห้องอาจารย์ภูคือเก่าเด้อ นี่ไปทางไหนนั่นก็รอติดตามรับชมเบิ่งทุกคน สถานที่ที่เราจะไปล่อง ล่องเรือกินข้าวปิกนิกกันเนาะใกล้ๆบ้านนี่แหละบ่ไกลปานใด เอาไปเบิ่งกันทุกคน มาเที่ยวมหาสารคามครั้งแรก <laughs> สถานที่แห่งนี้นะครั้งแรกครั้งแรก บนหน้าท้องฟ้ามืดครึ้มเลยอ่ะ สิคืออยู่บ่ พายเรือผัดพาห้องอยู่
หรือว่าพูดถึงท้าวพันขี่
เออ อย่าเอ็ดได้ <laughs> เมื่อเลยเดี๋ยวนี้
ฮัลล่ะฮัลล่ะ
เนาะ
เอิ้นหาเฮ็ดหยัง
อย่าเอิ้นหาเอ็นบ่พาห้องเลย
เขาบอกว่าถ้าฟ้าถ้าร้องมาอย่างนี้ร้องมาก่อนเนี่ยไม่ตก
เออ
แต่ว่าท่วม
มาถึงแล
ยังยังยัง
้ ว วัดโนนสวรรค์พายเรือคายัก คุ้มคักเนาะ ทางไปพายเรือคายักทุกคน เราก็จะได้
ห่วยไปตะลินน้ำแดง
<laughs> เอาดังๆ <laughs> จะไปลินเนาะค่ะวะ จอดได้ซะให้ที่ร้านลินคนเดียว <laughs> โอ้กระเจ้าปลูกนี่เห็นบ่นี่ มีหมักแตงมีบวบมีอย่างเต็มเลย เออชนบทไทยได้แถวนี้ก็ได้ โอ้บรรยากาศดีทุกคน แล้วก็มีทุ่งนาพร้อมอ่ะ อ่าอันนี้น้ำยังนี่โหบ่น้ำยัง
น้ำโขง
น้ำโขงเมื่ออยู่ไกลก็น้ำโขง <laughs> น้ำชีโอ
น้ำซี
เป็นน้ำชี
้ อันนี้วัดดอนสวรรค์สาธุ
นี่ เป็น
สาธุ
ศาลเจ้าปู่ประจำหมู่บ้าน
อ๋อศาลเจ้าปู่ประจำหมู่บ้านทางพี่วัดอันดอนสวรรค์เป็นวะอ่านกิน <laughs> ลืมละเออโอ้ขางเราลมลื่นเนาะ โอ้วัดเยอะแล้วนี่ วัดป่าโนนสวรรค์เนาะ นี่
ปล่อยขึ้นสมัครเหรอ ไม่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 
นี่โอ
แสดงว่ามีแต่เราแล้วเนี่ยเรามาคนแรก
้ เออที่เข้ามาคนแล้ว
โอ้ลงเล่นน้ำ
โอ้
กูไม่เพิ่งโดดลงเล่น
เขามีโต๊ะมีตั่งพร้อมอ่ะ
ว่าย
ใช่เขามีที่นั่งให้
นี่สไลเดอร์อีกบ่นี่
บ้าหน่อยเล่นน้ำ
อืม
ไม่เสร็จเสร็จนะ
คักคักคัก
ผมแล้วอันนี้เราอ่ะพี่
อืม อร่อย
อืม หมูกระทะ อ่าทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วสถานที่ที่เราจะมาพายเรือคายักทุกคน
เอาเรือมาพายเองได้ไหม
อันนี้จะเป็นนักท่องเที่ยว
เอาเรือมาพายเอง
ใกล้ๆนั่นแหละ บ้านไกลเฮือนเคียงทุกคนนี่ เขาพากันมาลิ่นเต็มแหละ นี่ตอนนี้มืดครึ้มเลยทุกคนบอกว่าสิฝนตกหรือบ่นะ อืม
นี่แต่เฟซอ่ะ
นะตอนนี้เรากำลังจะมาเฮ็ด
เฮ็ดกับพวกเฮ็ด
เอาหมูกระทะเอาว่าหมู นี่ไปดาดหม้อแล้วทุกคน อืม
เออ ไปขี่มา
ขึ้นก่อนค่ะขึ้นเป็นเรื่องเลย ไม่ไปก่อนมูเนี่ย
โอ้ยพาห้องแล้ว เฮ็ดจังไดอันนี้มันคืออยู่บ่ที่ล่ะ
ย่าน ย่านแล้วไปก่อนนะคือคืออยู่
คืออยู่บ่ อ้าว คืออยู่
เพราะบูเสร็จมันได้ผลไปหน่อย
เซ็งวนให้พ้นไปแล้ววันนี้
เห็ดก็จ้า
อืมเอา จะมาจี หมูก่อนทุกคนนี่นี่มากินหมูกระทะ แล้วกานี่หมักส้มก็มีทุกคนของหวานผลไม้อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
มื้อนี้ว่าสิพายเรือคายักบ่
ค่ะ
พายเป็นอยู่ติ
มาเป็นกระเพาเป็นอยู่ค่ะ
อ่ะอะไรยังวะ <laughs> ลำหนึ่งซาบาทบ่ โอ้ เขาก็ได้นั่งสองคน
ฝนตกก็ลุยเลยขี่ไปเลยมันไม่จมฝนตกก็ไม่จม
ไปสิพายให้นี่ อืม
เดี๋ยวพ่อจะผ่าไหมคะ
ตกกระบะจม
อ่า
หืม
ผ่านอันนั้นแน่นอนอันนะ
ถ้าใครทำผิดคือผาจริง
<laughs> ไปก่อน
อันนี้เบอร์ใคร
อ่ะ
แม่พึ่งคะอยู่ที่นี่มีใส่ล่อฟ้าไหมคะ
หอมใช่เนาะ
ไม่มีค่ะ
ใส่แล้ว
ใครไปสาบานไว้อะ
สบายอย่างไร
ค่อยสาบานไหมคะ
กินเยอะ
หนูเห็นคนตายเยอะพาผ่านก็เลยยาก ให้ลงมาผมได้ลงมาอย่า
ว่าอะไรลุกเขาเวท
ใครลงมาไม่ได้
เป็นสถานที่พักผ่อนของคนเมืองมหาสารคาม
เมือเมืองกับมาอยู่นี่เนาะ
ไม่อยู่นี่ครับ
พ่อแล้วมี
มาลุย
เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อนค่ะว่ากินยังไง หันมาดูทางนี้หน่อยค่ะ
ทำไมกินน่ารักจังเลย อร่อยไหม
เอาเลยค่ะ
อืมแฮมๆเลย เอาพี่ปัดจะป้อนนะ คนเดี๋ยวจะป้อนน้องธิดา
ได้จริงป่ะ ได้อีกดีป่ะ
ผู้หมาเองก็จะได้เพิ่มแบบ
มายุ้ยเฮ้ย อันนั้นเป็นเออน่ารักเนาะ
ว้าว
อันนี้กิน ดี
ลวกปาก
เอาคลิปเอาซะ
ลวกปากเลยพี่ปาก ห่วย นี่นะคะมากินด้วยกันค่ะหมูกระทะหมากระทุหมูกระทะ
อร่อยไหม
ยังค่ะยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินอ่ะ เจ็ดร้อนกันสุด ไปบันนี้กินแล้วกันได้เวลา พายเรือคายักแล้วจ้า จุดละอุปกรณ์ชูชูชีไม้พายและเรือ
ทำไมมันใหญ่จังเลยมี เอ็ม ไหมครับ
M มีลูก M นี่แหละหยิบได้เลยเดี๋ยวพี่ช่วยใส่
หวยเสื้อเอียงก็มีลายเบอร์เถอะ
มันก็เหมือนเสื้อคุณเลยนะ
เอามาแต่บานได้บ่นี่
มีมีเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
อืม
มีอยู่ค่ะแต่ว่าไม่เอามา
เราจะใส่
จะไม่ได้อุด
ชูชูชีพก่อน
ไม่เป็นหรอก
ไม่เป็นใช่ไหม
โอเค
โอเคค่ะ
ไปพร้อมแล้ว
รับไม้พายก่อนลูกคนละอันนานนาน
เอา ขอเลือกเรือได้ไหมคะว่าสีไหน
ไปไปสิไป ใครจะไปไอ้แค่ไปบ้า โอเค
ได้คนละอัน
อือฮึ
ของหนูของหนูรับมาสองคนใช่ไหม
ไปเตรียมตัวแล้วไปเลยกันนะ
ขี่เอาพี่ปรารถนาสรุปจะขี่กับใคร
ถ้าถ้าสาม
เกี่ยวไหม
พายแค่สองลูก
มังกร
จะขี่
ไปกับมังกรปะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ปา
เดี๋ยวพวกแกจะไปกันนู่นอ่านี่
โอเคโอเคโอเค
ใส่ชูชีพก่อน
โอเคโอเค
ต้องใส่เนาะ
นี่ไปกับพ่อแขก
บ่ใส่ก็บ่ได้เนาะ
ต้องใส่
นี่ก็ผิดกันกับมังกร
ไม่พี่ปาดไปด้วยกัน
นะ
พี่ปาด พี่ปาด
เตรียมไม้พรายตัวไหนดีเอา เอาไหนดีเอาไหนดี
มังกรเลือกเลยมังกรชอบสีไหน
เอา
ลายธงชาติไทยอ่ะ
โอ้ เอาเหลือก่อนทุกคนเอาสีดำดีกว่า นู่นนู่นนู่นเฮา
อันไหนคะอีก
นี่เลย
อันนี้ใช่ไหมคะ
แม่แล้วเอาตัวนี้
มังกรไทย
ตัวนี้ตัวนี้จ้า ป๊าดเตรียมตัวแล้วเลยก็ได้
อ้าวนี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับอยู่ที่
ได้เวลาแล้ว
เรียกว่าอะไรไม่รู้ลืมแล้ว
ทุกคน
เขื่อนว่าอะไรรู้เขาเอง
อ๋อคือว่าอะไรลุกขเวศ
เขื่อนวลัยลุกขเวศ
น้องๆจากมหาวิทยาลัยสารคามใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะคณะการท่องเที่ยว
อื มคณะการท่องเที่ยว
คณะการท่องเที่ยว
เอ้า
น้องๆจากมหาวิทยาลัยสารคามเป็นคณะการท่องเที่ยวระวังระวังระวัง
อืมโอ้
อันอันนี้พี่นั่งกับ
มาเร็วมาเร็วฮะ
เดี๋ยวขอเลือกเรือ
กับน้องใช่ไหม
แม่จ้ะ
อันนี้อันนี้เขา
สีสวยๆของ
อันนี้ได้
ชั่วโมง
เราน่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้น้องนั่ง
ชั่วโมงละ
โอเค น้อง
อ้าวเลือก
น้องนั่งด้านหน้า
โอเค
หันหน้าไปด้านนู้นนะคะ
หันหน้าไปทางพุ้น
อย่าไป
โอเคปะ
อยากเขายังไม่ได้ไป
เราไปสักพัก
โอ้ยเขายังไม่ได้ไปเลย
จับไว้แน่นๆสิ ยันไปอ่ะ
นั่งเสียวะเออ
อ่าเอาให้
เออ
อ่ะค่ะ
โอเค
ขยับไปได้โอเค
ว้าย
โอเค
เรือเลย
ไปไปไปแล้วแม่
น้องน้องขยับลงมา
ขยับตัว
อย่าเข้ามาเข้ามา
ลงมา
ไปเลยไปเลยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
อ่ะ
พร้อมจะได้รอกันรอกันจะมาสีงงเงงงเงเลย
พายอย่างนี้ค่ะ หันหันหันไม้พายด้านนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่พายก่อนเดี๋ยวน้อง
อืม
อีหยังกัน
พายเข้าหาตัวเองนะคะ
หาย
น้องๆทีมงานครับจาก
อย่างนี้ค่ะ
หายเอา
มหาลัยสารคามครับ
ใจเย็นใจเย็น
พายเข้าหาตัวเองพายค่อยๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่ปานนี่ตกใจมากเลยนั่งกับธิดาเนี่ย
อย่างนี้ค่ะ
ปานรู้สึกกลัวมากเลยตอนนี้นะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
มังกร
ไป
ไปเลยพร้อมแล้วพร้อมแล้วซุกไป
โอเคค่ะ
ไปไกลๆอีกไปไกลอีก
เรือลำผุดขึ้นมาโวยวายหลาย
เอา ไว้พายลีเลยอะเอาให้ธิดาพายไป
เอาให้เพื่อนพายก่อน
ให้เพื่อนพายก่อนให้เพื่อนพายก่อน
พายก่อน
อย่าไปซนต่ำ
อย่าซนกันเด้อ
อย่าได้ได้
อิ๊
ไป เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ที่ดาพาย
บายบาย
กลับกลับกลับมันที่ไปไกลอ่ะ
กลับกลับ มานี่มานี่เออมาไปพูดไปพูด
ไปไกลๆเลย <laughs>
โอ
โอ้ยมาผูกลับ้แล้ว
แข่งกันไหมแข่งกันไหม
แข่งกันไหมเหรอ
มาเลยมาเลย
พี่ป๋าไม่อยากแข่งเลยตอนนี้อ่ะ โอ้ ว้าย นี่นี่นี่
อะไรอ่ะ
ตอนนี้ลมแห้งอะทุกคน อย่าตกใจเด้อตั้งสติเด้อพายแห้งไหนกันนะ เอาเอาลองมั้งลองมั้ง
พี่ พี่มาช่วยก่อนพี่
ให้จากไหนเสร็จลองมั้ง
พี่มาอยู่ไปเนี่ย
โอเค
เฮ้ย พี่พี่มันยุไปให้อีกนะมันยังไม่สะใจพอ
เอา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 คือมันเป็นเข้าไปของเก่าอีกแล้ว
โอ้ยมันไป มันกลับฝั่งอีกแล้วว่ะ
โอ้ย มันคือพายมาเก่าอีกแล้วเนี่ย
มันกลับฝั่งอีกแล้วมัน
เดี๋ยวนี้พี่ปานพายก่อนนะ
มันกลับฝั่งอีกแล้ว
ให้พี่ปานไปหาก่อนพายไปหาเขาก่อน
มันยุไปให้แน่เอาไม้เงาๆมันยุไปให้แน่
ไปเด้อ แป๊บนึงเด้อจะพาเด้อเดี๋ยวสิพาไปกลางก็จะพาคุย
มันจับอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาดพี่ปาดพี่ปาด
ไปหนึ่งไปหนึ่งใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นโอเค กอตูดกอตูดมังกร
เรือลำที่หัวตา มองที่พายุ
ไปไปวันนี้เอาบริพายเด้ออันนี้เด้อเกาะ
นี่ลีลา
เกาะก้นเข้าไปวันนี้ อู้สุดยอดสุดยอด
เสีย
ระวังเด้อตั้งสติเด้อพนันนักฮ้องเขากับฮ้องเพลงไปพร้อม เริ่มน่ากลัวแล้วตอนนี้
แต่นางกำลังใจให้
โอเค
ก็ให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมานเงิน
ให้เขาแก่ไปด้วยนะ ไปเลย ไปเลย เริ่มเหนื่อยแล้วตอนนี้ เหนื่อยแขน แต่ก็สนุกดีนะ
เจ้า โอ้ยเอ้ย จากกันวันออกพรรษาถึงแม้มันตราน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอ้ายทั้งปี คอยละคอยอ้ายทั้งปี ใส่ว่าฮักน้องคนดีเป็นยังบ่มีเจ้า มา จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินขาวไปก็ทอมอ ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอหนึ่งสาวคนน่าจะยอก็เมียให้อายไปกิน ของ บ่คิดพอ บ่งึดบ่งอที่ได้พอคนใจหิน เจอนางฟ้าตัวไอายคงลืมดอกดิน
แต่แต่
สุขอุราสาวนาคงไม่ทวิน
แต่แต่แต่
สุขอุราสาวนาคงไม่ทวินถึงตายแดดดินคงสิไม่ มามอง
แต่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 
ไอ้คง เจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำแต่งานทำอยู่ปุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเบาสู่ป้อยหัวอกพังดังปอ ดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งแต่รอทุกวันไม่เคยเลือนหายตั้งแต่รอทุกวันไม่เคยเลือนหาย
เป็นยังไง
ฮะ
ม่วนใช่ปะ
เออ
มาปิ่นปิ่นกินกันวันนี้
บอกคิดบอกคิด ขี้สิไหล
ขี่สิไร
เออ
โอ้เดี๋ยวพายคนเดียวแล้วมัน
มันจะเป็นยากยังพายเรือ
นะ
เออ
ไปไปพายมา
เออพายคนเดียวแห้งแห้งง่าย อืม
อืม จับกันกินข้าวกินข้าวกินข้าวก่อน
เอาได้ฟิลบรรยากาศมากเลยกินมะม่วงอยู่เรือคายักนะฮะ
อืม
เอาก็ สารคามครับมองท่องเที่ยวพายเรือคายักมีมองเดียวนะฮะ ยักมากก็มาได้นะครับโอ้คักหลายเลยบรรยากาศดีเลยครึ่งชั่วโมงสามสิบบาท
อืม
ของดีเมือง
เอ้ยครึ่งชั่วโมงคนละยี่สิบบาทอืม
ขอค่ะของดีเมืองมหาสารคามค่ะ
ของดีเรื่องมหาสารคามใช่ไหม
กินด้วย
ค่ะ
ดูพี่มังกรตกเขาขึ้นไปละเขาตกปลาเขาชอบตกปลา ฮะเราจะไปกวนเขาไหม
โอนค่ะ
อร่อย
เป็นไงล่ะหิวใช่ไหม
หิวค่ะ
หิวแล้วจะขึ้นไปกินหมูกระทะอีกนะ
ค่ะค่ะ
ร้องเพลงด้วยขี่เรือไปด้วย โอ้ย แมนมันมวนมวนคักมวนแน่ สาวสวรรณเขต สาวหน่อยเมืองสวรรณเขต
อืม
<laughs>